เป็นการสนทนากันนะคะ เพราะฉะนั้นใครเชื่ออะไรบ้างช่วยบอกหน่อย
หนูเองก็เป็นครอบครัวของคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ หนูจำได้ว่าทุกๆตรุษจีนเนี่ยก็จะต้องไหว้เจ้านะคะ มีการใช้เป็ดใช้ไก่ใช้อาหารใช้ผลไม้นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอ่างก็รู้แล้วใช่ไหมว่าความเชื่อคืออะไร
ค่ะ ก็คือสิ่งที่ครอบครัวเราทำกันมาเราก็ทำต่อไปค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นความเชื่อคือเชื่ออะไรทั้งหมดได้เลยตามใจชอบ แต่ว่าความจริงคืออะไร ความเชื่อไม่ใช่ความเข้าใจถูกต้อง ความเข้าใจถูกต้องเป็นความเห็นที่ตรงตามความเป็นจริงของสิ่งนั้น จึงชื่อว่าถูก ทรงแสดงความจริงนะคะ ให้คนฟังค่อยๆไตร่ตรอง ว่าอยู่ในโลกไหนกันคะเนี่ยเรา
อยู่ในโลกมืด
ค่ะ เต็มไปด้วยความไม่รู้ทั้งหมดเลย เมื่อไม่รู้แล้วก็ติดข้อง คิดว่าสิ่งนั้นยังมีอยู่จึงติดข้อง ถ้ารู้ว่าหมดแล้วจะติดข้องได้ยังไง เพราะฉะนั้นปัญญาที่รู้ความจริงจึงมีหลายระดับ ตั้งแต่ขั้นต้น ถ้าไม่มีความรู้ขั้นต้น ไม่มีทางที่จะประจักษ์แจ้ง สิ่งที่พระองค์ได้ประจักษ์แจ้งและทรงแสดง น่าอัศจรรย์ไหมคะ
น่าอัศจรรย์มากค่ะท่านอาจารย์
ถ้าเดี๋ยวนี้นะคะมีเพียงสิ่งเดียวปรากฏ น่าอัศจรรย์แค่ไหน นั่นคือความจริง ต้องปรากฏทีละหนึ่ง เพราะจิตธาตุรู้เกิดขึ้นหนึ่งขณะ ต้องรู้เพียงสิ่งเดียว และเดี๋ยวนี้ตั้งหลายอย่าง เป็นสิ่งที่คาดคะเนไม่ได้ ว่าการรู้แจ้งความจริงเนี่ย จะเป็นความจริงที่ไม่เคยรู้มาก่อน เพียงแต่ได้ฟังมาบ้าง แต่ไม่เคยรู้มาก่อนแน่นอน เพราะเหตุว่าปัญญาต้องอบรมตามลำดับ ถ้าไม่ตามลำดับจริงๆ หลงและคิดว่ารู้แล้ว เพราะฉะนั้นเกิดมาเข้าใจความจริงประเสริฐสุด ในบรรดาสิ่งที่มีจริงทั้งหมดนะคะ ความเห็นถูกต้องประเสริฐสุด เพราะรู้จริง ตามความเป็นจริง
วันก่อนโน้นหนูเลยถึงได้กราบท่านอาจารย์ได้อธิบายเรื่องสัจจะบารมี ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยหนูก็ ซาบซึ้งขึ้น
ถ้าไม่มีปัญญาความเข้าใจถูก จะมีสัจจะบารมีได้ไหม
ไม่ได้อะค่ะ
เอาอะไรมาเป็นความจริง เอาอะไรมาเพียรที่จะมั่นคงที่จะไม่เปลี่ยน
ไม่มี
ว่าความจริงเป็นอย่างนี้แต่ยังไม่รู้
ไม่มี
แต่ว่าเป็นสิ่งที่มีจริงก็รู้ได้ แต่ไม่ใช่ตามที่เคยไม่รู้แล้วจะไปรู้ ต้องค่อยๆเข้าใจ ซึ่งเป็นหนทางเดียวนะคะ ที่ละความไม่รู้ หนทางนี้แล้วบอกว่าหนทางเดียวก็ตรงกับ มรรคมีองค์แปดใช่ไหม หนทางเดียว ไม่ใช่หนทางอื่น
ใช่ค่ะ
เราเข้าใจความจริงก่อน เพราะฉะนั้นพอได้ยินคำไหนในพระไตรปิฎกเราก็รู้ เพราะเรารู้ความจริงไม่ใช่รู้ชื่อ เพราะฉะนั้นชื่อนั้นก็แสดงว่าความจริงของสิ่งนั้นคือชื่อนี้ หนทางคือการเริ่มเข้าใจตามลำดับ
พุทธัง สารณัง คัจฉา มิ
ก็เกิดความสงสัยนะคะ วันนี้ที่เราสนทนาธรรมกันค่ะ ก็คือพระพุทธศาสนากับความเชื่อ หัวข้อฟังดูเหมือนกับจะธรรมดามากเลยนะคะ แต่ความเชื่อจริงๆคืออย่างไรคะ แล้วความเชื่อ พระพุทธศาสนากับความเชื่อ อย่างไรจึงจะเป็น ความเชื่อ และอย่างไรจึงจะจะโยงเข้าพระพุทธศาสนาได้อย่างไรค่ะ กราบเท้าท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ <coughs> เป็นการสนทนากันนะคะ เพราะฉะนั้นใครเชื่ออะไรบ้างช่วยบอกหน่อย
จริงๆแต่เดิมมาก่อนที่หนูจะได้ฟังพระธรรมเนี่ยนะคะ หนูเองก็เป็นครอบครัวของคนไทยเชื้อสายจีนค่ะ หนูจำได้ว่าทุกๆตรุษจีนเนี่ยก็จะต้องไหว้เจ้านะคะ มีการใช้ เป็ดใช้ไก่ใช้อาหารใช้ผลไม้นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอ่างก็รู้แล้วใช่ไหมว่าความเชื่อคืออะไร
ค่ะ ก็คือสิ่งที่ครอบครัวเราทำกันมาเราก็ทำต่อไปค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นความเชื่อคือเชื่ออะไรทั้งหมดได้เลยตามใจชอบ
ค่ะ
เชื่อว่าต้นกล้วยศักดิ์สิทธิ์ได้ไหม
ก็เห็นว่ามีนะคะ แล้วก็สัตว์โน่นสัตว์นี่ศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ใจชอบ จะเชื่ออะไรก็เชื่อไป แต่ว่าความจริงคืออะไร
ค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นความเชื่อไม่ใช่ความเข้าใจถูกต้อง ความเข้าใจถูกต้องเป็นความเห็นที่ตรงตามความเป็นจริงของสิ่งนั้น จึงชื่อว่าถูก ถ้าเราบอกว่าตาเนี่ยนะไม่เห็นหรอก สิ่งที่ปรากฏทางตาที่ถูกเห็นนั่นน่ะเห็น อย่างนี้ผิดหรือถูก
บางนี้ก็ ก็ผิดนะคะท่านอาจารย์
ใครจะเชื่อเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นความเข้าใจถูกไม่ใช่ความเชื่อ
ใช่ค่ะ
ใครจะเชื่ออะไรก็เชื่อไป แล้วแต่มีเหตุผลไหมตามความเป็นจริงหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ตรงตามความจริง ใครจะไม่เชื่อก็ได้ แต่เปลี่ยนสิ่งนั้นไม่ได้
ค่ะท่านอาจารย์ แล้วพระพุทธศาสนากับความเชื่อ
พระพุทธศาสนาพุทธะคืออะไร
พุทธะก็คือ ผู้รู้อะค่ะ ก็คือ
พุทธะคือปัญญาความเห็นที่ถูกต้อง ใครเห็นถูกต้องทั้งหมดในสากลจักรวาล
พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เรารู้ถูกต้องในทุกอย่างที่มีจริงในสากลจักรวาลทุกระดับหรือเปล่า
ไม่เลยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นความเข้าใจตามลำดับขั้น
ตรงนี้เองก็คือสัมมาทิฏฐิ
เราพูดสองภาษา
ค่ะ
ถ้าเป็นภาษามคธีใช้คำว่าสัมมากับทิฏฐิ ภาษาไทยก็เข้าใจกับถูก
เข้าใจถูก
ค่ะ ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ตามฉันเชื่อ ฉันคิด
เช่นนี้แล้วนะคะท่านอาจารย์ มันก็ต้องมีความเชื่อที่ถูกและความเชื่อที่ผิด
เพราะฉะนั้นมีมิจฉาทิฏฐิ
ความเห็นผิด
และสัมมาทิฏฐิไม่ใช่เชื่อแต่เข้าใจความจริง
ค่ะ หนูก็อยากจะใคร่กราบเท้าท่านอาจารย์และคณะอาจารย์ มศพ ได้ช่วยกล่าวให้เกิดความเข้าใจเพิ่มขึ้นน่ะนะคะ สัมมาทิฏฐิตรงนี้สำคัญ เพื่อที่จะให้ความเชื่อนะคะ เป็นความเชื่อที่ถูกต้องค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจึงกล่าวว่าอะไรมีจริงก่อน ให้เป็นความเข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริง เราคิดว่าเราเกิดมาแล้วเหมือนเราจะไม่ตาย แต่ตายทุกคน และความจริงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าตายทุกขณะ เพราะสิ่งที่มีเดี๋ยวนี้เกิดมีแล้วดับทันที ไม่กลับอีกเลย เหมือนตายไหม
ฟังว่าเหมือนตายค่ะท่านอาจารย์ แต่ในความเป็นจริงอ่ะไม่มีอะไรที่มันเกิดระดับที่เราเห็นเช่นนั้นจริงๆ
ทุกอย่างเกิดและดับไม่ปรากฏตามความเป็นจริง คือไม่เกิดดับเลยเวลานี้ แต่ถ้าเห็นไม่เกิดจะมีเห็นไหม
ไม่มีค่ะ
และถ้าเห็นไม่ดับจะมีได้ยินไหม
ไม่มีค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้นี้ไม่ดับจะมีเดี๋ยวนี้ไหม
เมื่อกี้นี้ไม่
ไม่ดับจะมีเดี๋ยวนี้ไหม
ก็ไม่มีค่ะ เพราะต้องดับแล้วถึงจะมีอีกสิ่งหนึ่งเกิด
ค่ะเพราะฉะนั้นเกิดดับจนถึงตอนเย็นใช่ไหม
เกิดดับทุกขณะเชียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ นั่นคือขณิกะมรณะตายทุกขณะ เหมือนกันเลย มีแล้วไม่มีกลับมาอีกไม่ได้เลย ไม่กลับมาอีกเลย จึงเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ที่ว่าเราตายเนี่ยไม่ใช่หรอก ตายอยู่แล้วทุกขณะ แต่ต่างกัน คือความตายที่เราใช้คำว่าตาย สัมมติมรณะ ที่เราใช้คำนี้ คือคนนั้นจะเป็นคนนี้อีกต่อไปไม่ได้ สักขณะจิตเดียวไปทำให้เป็นคนนี้ทำให้กลับฟื้นขึ้นมาไม่มีทาง คือเราพูดถึงความจริงทุกขณะที่ถูกปิดบังไว้ด้วยความไม่รู้ เพราะไม่ได้ฟังความจริงแล้วจะรู้ได้ยังไง และความจริงก็ลึกซึ้ง แม้แต่สภาพรู้คือเห็นกับสิ่งที่ปรากฏให้เห็น ไม่ใช่ลักษณะเดียวกัน ก็ต้องฟังจนกระทั่งไม่ลืม ว่าเป็นความจริงทุกขณะเปลี่ยนไม่ได้ และสามารถจะรู้แจ้งเมื่อมั่นคงว่าขณะนี้เกิดแล้วดับ แต่ละหนึ่ง ต้องแต่ละหนึ่งด้วย ไม่ใช่พร้อมกัน
ค่ะท่านอาจารย์ หนูยังจำที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวว่าเป็นเหนือความอัศจรรย์ทั้งปวงนะคะ คือหนูประทับใจเรื่องเมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ก็ได้กล่าวกับคุณป้าสุภลักษณ์นะคะ เห็นกับสิ่งที่ถูกเห็นแค่สองคำนี้นะคะ ฟังเท่าไหร่ก็ลึกซึ้งนะคะ ถ้าถ้าไม่ได้ฟังจะไม่รู้เลยว่าเห็นก็อย่างหนึ่ง สิ่งที่ปรากฏให้เห็นก็อีกอย่างหนึ่ง เนี่ยค่ะ ฟังเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ ก็น่าฟังค่ะเรื่องนี้ค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นที่ตัวนะคะ ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า อะไรไม่สามารถจะรู้ได้ ไม่สามารถที่จะเห็น ไม่สามารถที่จะได้ยิน มีไหม ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า
ก็ขอคำถามอีกครั้งค่ะท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า มีอะไรบ้าง ที่ไม่สามารถจะเห็นได้ยินคิดนึกอะไรได้เลย
ไม่สามารถจะเห็นและคิดนึกอะไรได้เลย
ค่ะ มีไหมตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า
ก็ไม่มีค่ะท่านอาจารย์
ที่ลองลองจับตั้งแต่ศีรษะจรดเท้าสิคะ
ก็แตะไปเลยค่ะก็มีมีเนี่ยค่ะ
แตะไปเลย ค่ะ มีอะไร
มีความอ่อนความแข็งเนี่ยค่ะ
มี อ่อนหรือแข็ง เห็นอะไร คิดอะไร จำอะไรได้ไหม
ไม่ได้เลยค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นธรรมะที่ต่างชนิด ชนิดหนึ่ง มีจริงแต่ไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย แข็งไม่รู้อะไร
ค่ะ
กลิ่นไม่รู้อะไร รสไม่รู้อะไร แต่ถ้าไม่มีธาตุรู้เกิดขึ้นรู้ แข็งไม่ปรากฏ รสไม่ปรากฏ สีสันวัณณะเดี๋ยวนี้ที่กำลังปรากฏไม่ปรากฏ เพราะไม่มีอะไรไปรู้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นธาตุรู้เกิดขึ้นรู้สิ่งหนึ่งสิ่งใด แล้วก็ดับ เห็นเป็นธาตุรู้ ไม่ได้รู้แข็งเลยนะฮะ แต่รู้สิ่งที่กระทบตาเป็นสีสันวัณณะต่างๆ ทีละหนึ่งเอง ทีละจุดเดียว <coughs> ไม่เปิดโทรทัศน์จะมีอะไรในโทรทัศน์ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
พอเปิดแล้วอะไรอะมาหมดเลย
ค่ะ
รูปร่างสีสันต่างๆ เหมือนกับขณะที่รูปไม่เกิดเลยก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นก็มีสิ่งที่ปรากฏให้รู้ เพราะมีเห็น เสียงปรากฏให้รู้ เพราะมีได้ยิน กลิ่นปรากฏขณะที่กำลังรู้กลิ่น รสปรากฏขณะที่กำลังลิ้มรส อ่อนหรือแข็งปรากฏเมื่อกระทบ มองอย่างนี้ไม่อ่อนไม่แข็งแน่ ต้องกระทบสัมผัส เพราะฉะนั้นสิ่งที่รู้แข็ง แข็งจึงปรากฏ สภาพนั้นมีจริงคือรู้ รู้ รู้สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ปรากฏ เดี๋ยวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรากฏ เพราะมีธาตุที่เกิดขึ้นรู้เฉพาะสิ่งนั้น สิ่งนั้นจึงปรากฏได้
ค่ะ ขณะนี้เองหนูก็ได้ยินเสียงท่านอาจารย์นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีธาตุรู้เสียง เสียงจะปรากฏได้ไหม
ไม่มีปรากฏไม่ได้ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นได้ยินอะไร
ได้ยินเสียงค่ะ
และเสียงนั้นต้องกระทบหู
ค่ะ
เสียงนั้นต้องเกิด
ค่ะ
ธาตุรู้เสียงคือได้ยินก็ต้องเกิด ถ้าไม่เกิดก็ไม่มี เพราะฉะนั้นเรากำลังพูดถึงสิ่งที่มี แต่ไม่เคยรู้เลยว่าเพราะสิ่งนั้นเกิดจึงมี และใครทำให้เกิดได้ไหม
ไม่มีใครทำให้เกิดค่ะ
ค่ะ ทำได้ไหม
ทำไม่ได้ค่ะ
ค่ะ จึงเป็นอนัตตา ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใคร ทุกอย่างเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัย จึงมีคำว่าสังขารธรรม ทุกคำที่ได้ยินได้ฟังนะคะ ไม่ว่าจะไปงานศพหรือที่ไหนก็ตามแต่ ไม่รู้เรื่อง แต่ได้ยิน กับฟังแล้วเข้าใจ นี่เป็นคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงแสดงเพื่อให้เข้าใจ ไม่ใช่ให้ฟังเฉยๆ ไม่ใช่ให้ไม่รู้เรื่อง แต่ฟังแล้วเห็นประโยชน์สูงสุดว่าไม่เคยมีความเข้าใจที่ถูกต้องอย่างนี้มาก่อนว่าทุกขณะเนี่ยไม่มีคนไม่มีสัตว์ แต่เป็นธรรมะแต่ละหนึ่งที่เกิดแล้วก็ดับ รวดเร็วสุดที่จะประมาณได้จึงเหมือนไม่ดับเลยต่อกันสนิทไปเรื่อยๆ
ท่านอาจารย์อัศจรรย์อีกแล้วนะคะ ขณะที่หนูฟังเสียงท่านอาจารย์เนี่ย อยู่ๆตาของหนูเนี่ยก็ไปเห็นดอกไม้ที่อยู่ข้างๆหน้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ ห้ามไม่ให้เห็นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ แต่มันเกิดมันเหมือนเกิดพร้อมกับเสียงเลยค่ะ
เกิดแล้ว
ท่านอาจารย์
ถ้าไม่มีเห็น จะมีอะไรปรากฏไหม
ไม่มีอะไรปรากฏถ้าไม่มีเห็นค่ะ
เพราะฉะนั้นพร้อมกันที่เห็นเกิดต้องมีสิ่งที่ถูกเห็น
ค่ะ
ไม่ใช่มีเห็นก่อนแล้วนานแล้วก็มีสิ่งที่ถูกเห็น เห็นเกิดเห็นสิ่งที่กำลังถูกเห็นเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ก็เป็นบุญนะคะ ที่แม้ว่าธรรมะลึกซึ้ง แต่ก็ยังมีความสนใจและก็เห็นประโยชน์ว่าเป็นสิ่งที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังแล้วเป็นความจริงด้วย ทุกคนเกิดแล้วต้องตาย แต่ก่อนตายเกิดมาเห็น เกิดมาได้ยิน เกิดมาได้กลิ่น ไม่มีใครบังคับ ต้องเป็นอย่างนั้นตามเหตุตามปัจจัย ต้องมีความติดข้อง ต้องมีความไม่พอใจ ต้องมีความจำ มีทุกอย่างที่ชีวิตประจำวัน เป็นอย่างไรไม่เคยรู้ว่าเป็นความจริงแต่ละหนึ่ง แต่ละหนึ่ง แต่ละหนึ่ง ที่เพียงปรากฏและดับ โลกแตกทุกขณะ เพราะโลกถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นจะมีโลกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เพราะฉะนั้นโลกคือสิ่งที่เกิดดับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เกิดไม่ดับไม่ได้
โอ้โห คำว่าโลกแตกทุกขณะเนี่ยนะคะ
ทุกขณะ
หนูฟังแล้วรู้สึก โอ้ แบบครั้งนี้ท่านอาจารย์ก็กล่าวหลายครั้งแต่ครั้งนี้ประทับใจมากค่ะท่านอาจารย์คะ
เพราะเคยฟังมาแล้ว
ค่ะ
หลายครั้งไม่ใช่ครั้งเดียวที่จะเริ่มรู้ว่านี่คือโลก ถ้าไม่มีเห็นไม่มีได้ยินโลกไม่มี เพราะฉะนั้นเห็นสิ่งที่ปรากฏให้เห็นและดับโลกนั้นดับแล้ว
ค่ะ
โลกขณะต่อไปเกิดเห็นอีกดับอีก แตกทุกขณะ นี่เป็นความจริงไหมคะ
เป็นความจริงค่ะ
เป็นปริยัติ เริ่มเข้าใจว่าอะไรจริง เป็นสัจจะบารมี ถ้าไม่มีความเข้าใจที่มั่นคงอย่างนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะรู้ความจริงเดี๋ยวนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประจักษ์แจ้งสิ่งที่กำลังเกิดดับ จึงทรงแสดงความจริง อริยสัจธรรมสี่ และทรงแสดงหนทางที่จะประจักษ์แจ้งด้วย แต่จากหนึ่งที่เกิดดับ อริยสัจจะที่สี่เท่านั้นที่จะทำให้ประจักษ์ได้ หนทาง ถ้าไม่ฟังเลยเนี่ยเป็นไงคะ
ถ้าไม่ฟังเลยก็
นั่ง ค่ะ
ก็มืดและโง่มากแต่ไม่รู้ว่าโง่ด้วยนะคะ
ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ไหนก็เห็นก็สนุกสนานก็เพลิดเพลิน ไม่รู้เลยว่าความจริงคืออะไร พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้อะไร และทรงแสดงธรรมะอะไร นี่เป็นโอกาสที่จะได้รู้จักพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะเข้าใจคำของพระองค์ ทุกคำของพระองค์เป็นกายที่คนอื่นสามารถจะรู้ว่านี่คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าเราเห็นเพียงรูปร่างภายนอกนะคะ จำได้ว่าคนนี้เป็นใคร คนนั้นเป็นใคร คนนี้ที่เสด็จบิณฑบาตเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ไม่รู้ในคุณ ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคืออะไร พุทธเจ้า สัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วเราเป็นใคร จะฟังไหม ผู้ที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างไร บำเพ็ญพระบารมีนานเท่าไหร่ และรู้ความจริงซึ่งไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ด้วยตัวเอง ถ้าพระองค์ไม่ทรงแสดง สว่างอย่างนี้แหละ แต่ไม่รู้ว่าเห็นเกิดดับมืดไหม
ค่ะท่านอาจารย์เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนูเนี่ยตรองแล้วตรองเล่าและหนูยังเคยสนทนากับอาจารย์อนบนะคะหนูวันหนึ่งเนี่ยหนูล้างจานนะคะแล้วหนูก็มีความหนูก็ฟังเสียงท่านอาจารย์พูดถึงว่าแค่ขณะเดียวที่เห็นและมีสิ่งที่ปรากฏนั่นนะคะทางตานั่นนะคือขณะเดียวที่สว่างนอกนั้นนะคะเสียง รสเนี่ยกลิ่นมืดหมดเลย แต่หนูก็ยังประจักษ์กับตาว่าหนูสว่างตลอดเวลา หนูก็เลยอัศจรรย์ใจว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้มันเร็วขนาดที่ น้ำน้ำเย็นกระทบมือหนูตอนล้างจาน แต่แสงสว่างก็สว่างตลอดเวลา แต่เรารู้แล้วว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาเกิดแล้วดับ น้ำที่กระทบมือเย็นเนี่ยนะคะ แต่เราเห็นสว่างต่อเนื่องกันเลย แสดงว่าไวเหลือเกินค่ะท่านอาจารย์
ค่ะ แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ทุก
ค่ะท่าน
อย่าง ทุกอย่างนี้หมายความว่าหลายอย่างมากไม่ว่าอะไร ทั้งหมดทุกอย่าง แล้วทรงแสดงความจริงนะคะ ให้คนฟังค่อยๆไตร่ตรอง ว่าอยู่ในโลกไหนกันคะเนี่ยเรา
อยู่ในโลกมืด
ค่ะ เต็มไปด้วยความไม่รู้ทั้งหมดเลย เมื่อไม่รู้แล้วก็ติดข้องคิดว่าสิ่งนั้นยังมีอยู่จึงติดข้อง ถ้ารู้ว่าหมดแล้วจะติดข้องได้ยังไง เพราะฉะนั้นปัญญาที่รู้ความจริงจึงมีหลายระดับ ตั้งแต่ขั้นต้น ถ้าไม่มีความรู้ขั้นต้น ไม่มีทางที่จะประจักษ์แจ้ง สิ่งที่พระองค์ได้ประจักษ์แจ้งและทรงแสดง น่าอัศจรรย์ไหมคะ
น่าอัศจรรย์มากค่ะท่านอาจารย์
ถ้าเดี๋ยวนี้นะคะ มีเพียงสิ่งเดียวปรากฏ น่าอัศจรรย์แค่ไหน นั่นคือความจริง ต้องปรากฏทีละหนึ่ง เพราะจิตธาตุรู้เกิดขึ้นหนึ่งขณะ ต้องรู้เพียงสิ่งเดียว และเดี๋ยวนี้ตั้งหลายอย่าง เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่คาดคะเนไม่ได้
แต่เราก็
ว่าการรู้แจ้งความจริงเนี่ยจะเป็นความจริงที่ไม่เคยรู้มาก่อน เพียงแต่ได้ฟังมาบ้าง แต่ไม่เคยรู้มาก่อนแน่นอน เพราะเหตุว่าปัญญาต้องอบรมตามลำดับ ถ้าไม่ตามลำดับจริงๆ หลงและคิดว่ารู้แล้ว
ค่ะท่านอาจารย์ เพราะขนาดได้ยินขนาดว่าเปิดเสียงสนทนาธรรมเนี่ยอยู่ แล้วยังเผลอแอบไปคิดโน่นคิดนี่เห็นไหมคะ
ไม่แอบไม่เผลอเลยค่ะ เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยก็ไม่รู้ว่าบังคับบัญชาไม่ได้ เป็นเราเผลอ แอบด้วยไปคิดอย่างอื่น
นั่นนะคะ
ไม่รู้แอบใคร
ใช่จริงๆค่ะเนี่ยค่ะ
แอบตัวเอง
จริงๆไม่ได้แอบนะ ถ้าหนูท่าน ถ้าท่านอาจารย์ไม่ ไม่ได้ สะกิดตรงเนี้ยหนูก็ยังนึกว่าแอบ แต่จริงๆไม่ได้แอบจริงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ นิดนึงก็หลงไปอีกแล้วค่ะท่านอาจารย์คะ
หลงทั้งวัน
ทั้งวันค่ะ
เพราะฉะนั้นเกิดมาเข้าใจความจริงประเสริฐสุด ในบรรดาสิ่งที่มีจริงทั้งหมดนะคะ ความเห็นถูกต้องประเสริฐสุด เพราะรู้จริง ตามความเป็นจริง
ค่ะ วันก่อนโน้นหนูเลยถึงได้กราบท่านอาจารย์ได้ อธิบายเรื่องสัจจะบารมี ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยหนูก็ ซาบซึ้งขึ้น
ถ้าไม่มีปัญญาความเข้าใจถูกจะมีสัจจะบารมีได้ไหม
ไม่ได้อะค่ะ
เอาอะไรมาเป็นความจริง เอาอะไรมาเพียรที่จะมั่นคงที่จะไม่เปลี่ยน
ไม่มี
ว่าความจริงเป็นอย่างนี้แต่ยังไม่รู้
ไม่มี
แต่ว่าเป็นสิ่งที่มีจริงก็รู้ได้ แต่ไม่ใช่ตามที่เคยไม่รู้แล้วจะไปรู้ ต้องค่อยๆเข้าใจ ซึ่งเป็นหนทางเดียวนะคะ ที่ละความไม่รู้ หนทางนี้แล้วบอกว่าหนทางเดียวก็ตรงกับ มรรคมีองค์แปดใช่ไหม หนทางเดียว ไม่ใช่หนทางอื่น
ใช่ค่ะ
เราเข้าใจความจริงก่อน เพราะฉะนั้นพอได้ยินคำไหนในพระไตรปิฎกเราก็รู้ เพราะเรารู้ความจริงไม่ใช่รู้ชื่อ เพราะฉะนั้นชื่อนั้นก็แสดงว่าความจริงของสิ่งนั้นคือชื่อนี้ หนทางคือการเข้าใจเริ่มเข้าใจตามลำดับ
ท่านอาจารย์ถึงได้กล่าว ย้ำซ้ำๆว่ามีชีวิตอยู่เพื่อ เข้าใจ
ดีไหมคะ
ดีค่ะ
บังคับได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
แล้วแต่ปัจจัย เพราะฉะนั้นสะสมปัจจัย
และ
ที่จะให้ไม่ลืมธรรมะ
ด้วยเหตุเช่นนี้เองอะนะคะ ทำให้ พระธรรม น่าฟัง แต่เป็นตัวตนที่ ที่น่าฟังนะคะ ท่านอาจารย์
จนกว่าจะรู้ความจริง ตรงทุกคำธรรมะ ทางปวงเป็นอนัตตา ตอนนี้ยังเป็นอัตตาใช่ไหมคะ
ไพเราะ
หรือใครไม่เป็นอัตตาละ
ค่ะ
ถ้าเห็นกำลังเห็นแล้วไม่รู้ว่าเห็นอะไร
ก็
อวิชชาสวะ ไม่ต้องไปหาที่ไหน
ก็เป็น ทุกขณะนะคะ
ที่อกุศลธรรม
เพราะ
เกิดขึ้นเพราะความไม่รู้
ค่ะ ค่ะ แต่ก็เป็นความ ปิตินะคะ ที่ท่านอาจารย์ได้กล่าวว่า กุศลแม้เพียงเล็กน้อย ขณะจิตเล็กๆ ที่เรา เกิดกุศลก็เป็นขณะที่ดี เพราะปิดกั้นอกุศล เนี่ยค่ะ คำนี้นะคะ ยิ่งใหญ่มากนะคะ หนู ซึ้งใจเสมอเลยกับคำนี้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนี้กุศลนิดเดียว ทำเลย ทำจนเป็นนิสัย ทุกอย่างต้องทำบ่อยๆ จนกระทั่งคุ้นเคยเคยชิน จึงจะเกิดขึ้นได้
กุศลที่ว่านั่นก็คือ รู้ว่ามี
รู้ว่าเดี๋ยวนี้จริงแต่ยังไม่รู้ความจริง
ก็เป็นกุศลแล้ว
เดี๋ยวนี้จริง แต่ยังไม่รู้ความจริง ก็เป็นปัญญาที่รู้ถูกต้อง ถูกต้องเพียงเท่านี้แต่ตรง เพราะจะไม่หันไปทางที่ผิด
โอ้โห หนูประทับใจมากนะคะ ก็ไม่มีคำถามอื่นใด หนูจะกลับไปไต่ตรองค่ะ ท่านอาจารย์ค่ะ ตุกราบเท้าท่านอาจารย์ และคณะอาจารย์วิทยากรนะคะ ดีใจมากนะคะ ที่วันนี้เป็นมงคลยิ่งค่ะ ท่านอาจารย์ค่ะ กราบเท้าท่านอาจารย์ค่ะ
นี่คือการสนทนาธรรมเป็นมงคลค่ะ ทำให้มีความเข้าใจเพิ่มขึ้น
พุทธัง สารณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารณัง คัจฉา มิ สังฆัง สารณัง คัจฉา มิ